สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ Channel luminaryrealm นะคะ ทักทายทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะมีความตั้งใจนะคะให้พื้นที่ในช่องนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับให้เพื่อนๆนะคะเข้ามารับพลังงานดีๆแล้วก็ในบางครั้งนะคะอาจจะมีข้อความสำคัญที่อาจจะช่วยให้คุณนะคะได้เข้าใจและเรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันทั้งในด้านการใช้ชีวิตแล้วก็ด้านจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเป็นข้อความสำหรับชาวราศีหรือพี่ขอโทษค่ะผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะคะตามเกณฑ์การแบ่งของโหราศาสตร์ไทยโดยคุณสามารถเลือกฟังคลิปของราศีที่มีพลังงานตรงกับตัวคุณมากที่สุดนะคะซึ่งนาจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะถ้าหากใครต้องการเช็คลัคนาของตัวเองนะคะอย่าโพสต์วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของตัวเองไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ซึ่งการอ่านคำทำนายในวันนี้เนี่ยจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะหรือพลังงานรวมของชาวราศีเมษจึงอาจจะมีบางเรื่องนะคะที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะดังนั้น หากต้องการฟังคำทำนายที่ตรงกับตัวคุณมากที่สุดก่อนนำไปตัดสินใจใดๆนะคะขออนุญาตนะคะ ขอโทษค่ะแนะนำให้ทักเข้ามาดูดวงส่วนตัวค่ะ นาจะมีรายละเอียดทิ้งไว้ให้ใน description box ด้านล่างเช่นกันนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆในการดูดวงแบบต่างๆนะคะ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ พร้อมทั้ง guidance message ต่างๆที่คุณควรได้รับเพื่อนำไปพัฒนาการใช้ชีวิตแล้วก็ด้านจิตใจของคุณนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าทุกท่านทำสมาธิพร้อมกันแล้วก็สามารถรับฟังคำทำนายได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ของคนโสดก่อนนะคะ ในตอนนี้นะคะคนโสดดูค่อนข้างจะ อยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกคลุมเครือ อาจจะ เป็นการแอบรักแอบชอบใครสักคนหนึ่งนะคะหรือไม่นะคะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจผ่านการ ออกเดินทางหรือผ่านการทำงานติดต่อประสานงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งต่างจากก่อนหน้านี้นะคะจากสามไม้ที่ อยู่ในจุดที่เป็นอดีตนะคะตัวคุณเองเนี่ย แทบจะไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ แม้ว่าจะมีโอกาสได้เจอ คนหลายๆคนนะคะผ่าน การคุยงานหรือว่าผ่านการทำงานนะคะ แต่คุณก็ คุณเองนะคะดูเหมือนว่าคุณกำลังรอคอยใครบางคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ เกณฑ์แรกเนี่ยคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากเมื่อได้เจอกันครั้งแรกนะคะ ซึ่งเสน่ห์ของคนนี้ มาจากความฉลาดและความมุมานะที่จะตั้งใจศึกษาเรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาของเขานะคะ แต่มันก็เหมือนกับติดปัญหาบางอย่างนะคะที่มีเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่เข้ามาเป็นตัวแปรนะคะทำให้ความรักครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นความรักที่ต้อง ต่างคนต่าง แอบเก็บเอาไว้นะคะไม่สามารถเปิดเผยได้ ดังนั้นนะคะหากคุณต้องการจะ ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะคุณควรจะเริ่มต้นด้วย การเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองก่อน เปลี่ยนวิธีคิดนะคะแล้วหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นในแง่ของ สุขภาพร่างกายนะคะเช่นออกไปออกกำลังกายดูแลสุขภาพเปลี่ยนจุดโฟกัสมาที่การรักตัวเองและทำความเข้าใจว่า หาก คุณไม่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คุณก็จะไม่มีโอกาสได้พัฒนาและเติบโตเลยนะคะ แล้วก็ ในเกณฑ์ที่2เนี่ยข้อความนี้นะคะอาจจะเป็นข้อความสำหรับคนที่เชื่อเรื่อง ของการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ คือ คุณเองอาจจะไม่ได้มีใครในใจ แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่ เหมือนคุณเฝ้ารอใครบางคนนะคะที่เคยผูกพันกัน ในชาติก่อนๆนะคะ คุณกำลังเหมือนกับเฝ้ารอให้คุณและเขาได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในภาพรวมของชาวราศีเมษเนี่ย คุณเองก็อาจจะยังมี ความขัดแย้งกับอารมณ์ของตัวเองอยู่ลึกๆนะคะว่าตัวเองยังต้องการความรักหรือเปล่าต้องการที่จะมีคู่อยู่ไหม เพราะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเองเนี่ยกำลังใช้ความคิดนะคะเหมือนกับคำแนะนำที่บอก คนที่ แอบรักแอบชอบใครบางคนอยู่เมื่อกี้เลยว่าชาวราศีเมษเองเนี่ยกำลังใช้ความคิดนะคะไปเพื่อเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง และมีความรักให้กับตัวเองมาก มากกว่าการที่จะโฟกัสในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่า นอกจากเรื่องความรู้สึกนึกคิดแล้วเนี่ย ถ้าถามว่ามีคนจะเข้ามาใหม่ไหม นะคะ ก็ต้องบอกว่าดูแล้วว่าน่าจะมีคนพยายามเข้าหาคุณอีกนะคะชาวราศีเมษคนโสด ซึ่งคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอกันแล้วหรือว่าอย่างที่บอกเป็นคนที่คุณนึกถึงนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีอดีตร่วมกันทั้งที่จำได้แล้วก็จำไม่ได้นะคะ ลักษณะของคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มาก แล้วก็ ค่อนข้างมีอีโก้ นะคะ เขาจะเป็นคนที่ สามารถช่วยสนับสนุนคุณได้ในทุกๆเรื่อง แต่ก็อย่างที่บอกเขาจะเป็นคนที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นที่เห็นตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรือราศีมังกรได้นะคะ คนที่คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยจริงๆเนี่ย จะเป็นคนที่เคยผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดในความรัก เหมือนกันกับคุณมาก่อน คุณอาจจะ ไม่เห็นนะคะว่าคนคนนี้กำลังแอบย่องเข้ามาจีบคุณอยู่ก็เป็นไปได้ เพราะว่า เขาแสดงออกเป็นการกระทำมากกว่าแค่คำพูดโปรยเสน่ห์นั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ย ตัวเองก็กว่าจะยอมเปิดใจเนี่ยก็ใช้เวลานานมากนะคะ คุณคิดแล้วคิดอีก นั่งคิดก็แล้ว นอนคิดก็แล้ว ห้อยหัวคิดก็แล้ว กว่าคุณจะยอมเปิดใจลองกับความรักอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่เมื่อคุณได้พบเจอกับคนที่เป็นคู่ของคุณแล้ว แล้วก็ เขาจะเป็นเหมือนคนที่เข้ามาเปิดสวิตช์ไฟให้กับคุณ ทำให้คุณตื่นจากความกลัวที่แล้วแล้วมานะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเข้ามาเป็นน้ำชโลมใจให้กับคุณ จะเข้ามาเป็นความสบายใจ เหมือนเป็น สิ่งที่มีค่าที่จะเข้ามาเสริมให้ชีวิตของคุณเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ดังนั้นนะคะ สรุปสถานการณ์ความรักของคนโสดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คนโสดอาจจะยังมีความคิดถึงเหมือนเฝ้ารอใครสักคนอยู่บ้างนะคะ ในบางเวลา แต่อยากจะบอกว่าในช่วงเดือนนี้จงใช้เวลานี้นะคะ เป็นเวลาเพื่อพัฒนาและเติมเต็มให้กับตัวเอง จงเรียนรู้ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดในครั้งก่อนนะคะ และเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่ สีแดงนะคะ เป็น และดอกกุหลาบตรงนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการเยียวยาฟื้นฟูทั้งทางร่างกายและจิตใจ จงอนุญาตนะคะ ให้ คลื่นแสงของสีแดงไหลผ่านตัวคุณ เหมือนดังเช่นความรักในตัวคุณเอง และการอนุญาตให้คน อื่นให้ความรักกับคุณ ไหลผ่านตัวคุณไปด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ Key Message สำหรับคนโสดในวันนี้ก็คือ จงเป็นตัวของตัวเอง และภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น ด้วยความรักที่คุณมี ให้กับตัวเองอย่างเพียงพอแล้วเนี่ย ความรักนั้นจะมีเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่น และด้วยพลังงานของความรักที่ล้นเหลือ นี้เองนะคะ จะดึงดูดคนที่ใช่ คนที่รักคุณในแบบที่คุณเป็นเข้ามาในเวลาที่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ ปรับหมวกมาที่คนที่มีคู่กันบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ เกณฑ์แรกเนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ในเวลานี้ก็อาจจะเป็นช่วงของคุณนะคะ ที่กำลังเริ่มศึกษา แล้วก็มองหาความเป็นไปได้ในความรักครั้งนี้นะคะ ว่ามันจะเติบโตไปเป็นความรักที่มั่นคงได้หรือไม่นะคะ เพราะมันก็มีความขัดแย้งทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะ เกิดจากความไม่ลดลาวาสอกของคนทั้งคู่นะคะ แล้วก็มันอาจจะ มีสถานการณ์ที่เข้ามากระทบให้คุณ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้เกิดความกังวลและแปรปรวนอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วคู่ของคุณนั้นนะก็มีความมั่นคงกับความรักในครั้งนี้มากนะคะ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณเสมอแม้ว่าเขาอาจจะมีนิสัยที่มั่นใจในตัวเองมากจนไม่ฟังคุณเลยในบางครั้งนะคะ แต่ก็ที่จริงแล้วเนี่ย เขามองคุณเหมือนเป็น คนที่เข้ามาคอยปัดเป่าเอาพลังงานลบๆปัดเป่าเอาความเครียดและเป็นเหมือน บ้าน นะคะ ที่อบอุ่นให้กับเขาได้เสมอเลย แต่ในส่วนของตัวคุณเองเนี่ยคุณอาจจะกำลังอยู่ในห้วงอารมณ์ที่ยังอยากอยู่ใน safe zone ของตัวเอง หรือ มีอารมณ์น้อยใจ ในคนที่คุณคุยด้วยอยู่นะคะ ดังนั้นนะคะหากชาวราศีเมษที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ต้องการจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปในทางที่ดีขึ้น ก็ขออนุญาตแนะนำนะคะว่าให้คุณลองเปิดใจเรียนรู้ธรรมชาติของคนที่คุณคุยด้วยอยู่ แล้วก็ลองเปิดใจนะคะ เพื่อที่จะทำความรู้จักตนเอง ในเวลาที่ ตัวคุณเองอยู่ในบทบาทของการเป็นคนรักของใครสักคนหนึ่งนะคะ ให้คุณลองปล่อยความคาดหวังกรอบ ความรักในอุดมคติของคุณทิ้งไป แล้วก็ลองโฟกัสกับคนที่อยู่ตรงหน้าของคุณนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ คุณอาจจะพบว่านะคะ มันมีความสุขความสมหวังรอคุณอยู่ ก็ได้นะคะ สำหรับผู้ที่เกณฑ์ที่2นะคะสำหรับผู้ที่คบกันมานานแล้ว ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ ลงนามในสัญญาความรักร่วมกัน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยกำลังคิดถึงอนาคตที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็คู่ของคุณนะคะ ก็กำลังคิดในแบบเดียวกันเหมือนกัน เพราะพลังงานของทั้ง The Empress The Emperor คือพลังงานของคู่ที่เหมาะสมกันนะคะ ทั้งทางโลกแล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณ แม้ว่ามันจะมีความวุ่นวายให้เห็นอยู่บ้างในเดือนนี้นะคะ จากผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่เห็นด้วย แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เพราะในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ เกิดขึ้น เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเพื่อแค่ทดสอบให้คุณทั้งคู่นะคะ เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากัน เป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรทำอะไรที่ ผิดศีลธรรมข้ามขั้นตอนหรือทำอะไรแอบๆซ่อนๆนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้ระวังนิดนึง ตอนนี้นะคะเป็นเวลาที่ดีที่คุณและคู่นะคะ จะทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน แล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่คุณทั้งคู่สามารถไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ เพื่อให้คุณทั้งคู่นะคะ มีความรักที่ บริสุทธิ์ใจต่อกัน แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันตราบนานเท่านานค่ะ สำหรับ Key Message ของคนที่มีคู่มีคนคุยในวันนี้นะคะ ก็คือ ให้คุณ เปิดใจ และ เปิดรับนะคะ ตัวตนของกันและกัน เรียนรู้ที่จะรักและยอมให้อีกฝ่ายแสดงความรักในแบบที่เขาเลือกที่จะแสดงออกว่ารักนะคะ ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะทำใจให้สบาย และมีความสุขกับทุกช่วงเวลาที่ได้มีร่วมกันค่ะ และนี่นะคะคือข้อความที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นพลังงานดีๆ แล้วก็มีคำแนะนำดีๆให้กับ ทุกๆคนที่มีโอกาสได้เข้ามาฟังกันนะคะ หากชื่นชอบคลิปของ luminaryrealm นะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เลย และถ้าหากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือต้องการคำแนะนำแบบส่วนตัวเฉพาะคุณ ก็สามารถแอด Line OA ตาม contact ที่จะให้ทิ้งไว้ให้ใน description box ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ